สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TikTok กันนะคะ กดเข้ามาก็จะเจอหน้าแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ เราสามารถดูได้ทุกคลิปเลยค่ะ อะไรที่เราสนใจก็สามารถดูได้เลยนะคะ มีฟังก์ชันหลายอย่างมากเลยค่ะ เรามีช่องเป็นของตัวเองด้วยนะคะ นี่นะคะช่องของเรานะคะ ลงวิดีโอด้วยนะคะ ทุกคนสามารถมากดติดตามได้นะคะ นี่นะคะวิดีโอตัวอย่างที่เราลงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ยังมีมากมายหลายอย่างเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าหลักนะคะ หน้าหลักก็จะเกี่ยวกับวิดีโอต่างๆ ที่ขึ้นฟีดเรานะคะ ก็จะมีร้านค้าค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่ไม่ต่างจาก Shopee หรือว่า Lazada เลยนะคะ เพราะว่าทำได้หลากหลายอย่างค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ยังมีกล่องข้อความนะคะ เราสามารถพูดคุยกันได้ในนี้นะคะ แล้วก็สามารถส่งแชทหาอะไรกันได้เป็นธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็สามารถส่งวิดีโอให้กันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีแจ้งเตือนไลฟ์สดด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นสำหรับเพื่อนที่เรากดติดตามนะคะ นี่นะคะ กดใจไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นที่เรากำลังติดตามนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีหลากหลายมากนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าหลักนะคะสำหรับคนดัง นี่ก็แอคเรานะคะ ชื่อว่า pxt_tx10 นะคะ สามารถมากดติดตามกันได้นะคะ เป็นช่องทางที่เพิ่มรายได้ให้กับคนยุคใหม่ๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ